สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Code Geass Lost Story ในเซิร์ฟ Global นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมา preview patch อัปเดตพรุ่งนี้นะ วันที่ 17 มกราคมนะครับ ก็จะอัปเดตเวลาบ่าย 3 เหมือนเดิมนะครับสำหรับ patch ใหม่ที่จะเข้ามานะ ก็จะเป็นการปลดล็อกเนื้อเรื่องหลักนะครับ chapter ที่ 9 นะครับ ตรงนี้ก็จะมีของรางวัลของ chapter นะ รวมถึงมี mission ในช่วงของ chapter 9 ด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับบทที่ 9 นี้นะครับ ก็จะมีทั้งเนื้อเรื่องในแบบธรรมดานะครับ แล้วก็จะมีเนื้อเรื่องในโหมด Extra Stage นะ ซึ่งถือว่า Extra Stage เนี่ยตัวต้องแน่นนะครับ ทั้ง Nightmare Frame แล้วก็ทั้ง Pilot นะ ต้องแบบโหดๆนะครับ ถึงจะผ่านได้ครบเนาะ ตรงนี้จะมี login bonus นะครับ แจกเพชรอยู่ 1,500 ซากุระไดนะ ในช่วงเวลา 7 วันนะครับ แล้วก็จะมี mission นะครับถ้าเกิดเราเล่น mission จบนะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะเล่นแค่เนื้อเรื่องในแบบธรรมดานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะได้เพชร 1,000 ซากุระไดนะครับ แล้วก็จะได้ Nightmare Frame ฟรีๆ1ตัวด้วยนะครับ นั่นก็คือเจ้า Sutherland Custom นั่นเองนะ ตัวสีฟ้าๆนี่เลยนะครับโหอย่างเท่อะมีสี่ตาด้วย <laughs> น่าจะเป็นกล้องใช่ไหมข้างบนนะแล้วก็มีตั๋ว Locket 4ดาวนะครับ ก็เตรียมพร้อมลุยได้เลยตั้งแต่ พรุ่งนี้นะครับ เวลานี้ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเขาอัปเดตตอนช่วง 3 โมงนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมี delay หรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะประมาณไม่เกิน 5 โมงเนี่ยได้เล่นกันทุกคนนะครับ ตอนวันที่ 17 5 โมงพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตู้กาชานะ จะมีตู้กาชาตู้ใหม่เข้ามานะครับ ก็จะเป็นตู้ของ โทโดนะครับอาซาฮินะแล้วก็ชิบะนะครับ3ตัวนะ ตัวโทโดจะเป็นตัว 4 ดาวนะครับ ตัวโทโดเป็นตัว queen นะครับ ส่วนตัวชิบะนะครับเป็นตัว heal นะ แล้วก็อาซาฮินะนะครับจะเป็นตัวม้านะครับ ก็ทั้ง 3 ตัวเนี่ยอยู่ในฝั่งภาคีอัศวินดำทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ โดยที่ถ้าเราสุ่มได้โทโดนะ เราจะได้ตัวเกกะนะครับ เป็น Nightmare Frame เกกะของโทโดเวอร์ชันนะครับ ส่วนของอาซาฮินะกับชิบะนะครับ ถ้าเราสุ่มได้ก็จะได้ตัว Nightmare Frame เกกะของ4ดาบนะครับ ในส่วนของรายละเอียดนะครับของคากามิโทโดนะ ตัวนี้จะเป็นตัว queen นะครับ ก็จะเป็นตัว 4 ดาวที่มีพลังโจมตีในเรื่องการโจมตีประชิดค่อนข้างสูงนะครับ ก็ถือว่าเอามาใช้ได้สำหรับทีมที่เป็นแนวร่วมอัศวินดำนะครับ ก็ตัวนี้นะจะมี skill ที่เสริมการโจมตีนะครับแล้วก็จะมีลดความเสียหายจากการโจมตีลงถือว่าไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ เพราะว่า เขาเรียกว่าอันดับในการจัด arena นะครับ ถือว่า ไม่ได้ติด tier ระดับ S หรืออะไรมากมายนะครับ ติดแค่ rank A นะครับ ทั่วๆไปเลยนะตัวนี้นะครับ ก็แล้วก็มันลงในตู้ธรรมดาด้วยนะ คือจะข้ามก็ได้ แล้วเดี๋ยวมันก็ไปลงมีโอกาสออกในตู้ธรรมดานะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือ ตัวม้านะครับ อย่าง อาซาฮินะนะครับ ตัวนี้ถือว่าค่าพลังโจมตีประชิดอยู่ที่300กว่านะ ก็ถือว่าเยอะใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่า rate ที่เขาจัดมาเนี่ยก็อยู่ในแค่ rank A มีในส่วนของการลง challenge นะครับ อยู่ใน rank S เพราะว่า มันน่าจะมีพวก challenge ที่แบบใช้ทีมโดยเฉพาะของแต่ละกลุ่มเนอะตัวนี้ก็น่าจะช่วยในทีมของอัศวินดำได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่อย่างที่บอกตัวนี้มันเป็นแค่ตัว3ดาวนะ แล้วก็มีโอกาสหลุดนะครับ หลุดมาอยู่ในตู้อื่นๆได้นะ แต่มีไว้ก็ดีนะ <laughs> ถือว่าเก่งใช้ได้นะครับ เพราะว่า buff ทางฝั่งอัศวินดำได้ค่อนข้างดีนะ แล้วก็ buff ของกองทัพญี่ปุ่นด้วยใช่ไหม นะครับ สุดท้ายก็ในส่วนของนากิสะชิบะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว heal นะ แล้วก็อยู่ฝั่งภาคีอัศวินดำนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดใครที่แบบอยากได้ตัว heal ของฝั่งอัศวินดำนะเพราะรู้สึกว่าตัว heal อัศวินดำตอนช่วงต้นเนี่ย มันจะมีอยู่แค่ตัวเดียวป่ะก็ถือว่าถ้าได้มาก็ช่วยได้เยอะนะครับเพียงแต่ว่าไม่ต้องรีบสุ่มก็ได้นะครับ ตัวนี้สามารถยืนตัว heal ในแบบพื้นราบก็ได้นะ เพราะว่า ค่าโจมตีของพื้นราบเนี่ย มันก็ค่อนข้างเยอะใช่ไหมแล้วก็พวกหุ่นยิงก็ใช้ได้นะครับ คือมันเป็นตัว heal ที่แบบ คล้ายๆตัวแคเรนว่ายน้ำ เนอะมัน heal ตรงไหนก็ได้นะครับ หรือคล้ายๆตัวเชอรี่เนอะเชอรี่3ดาวนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าจริงๆเอามาใช้ช่วงต้นมันก็ดีนะ เพราะว่ามันยังไม่ค่อยมีตัวนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดใครไม่ได้เพชรเหลือเนี่ย ผมแนะนำว่าข้ามไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวรอไปสุ่มตู้ที่แบบเราต้องมีจริงๆดีกว่านะครับอันนี้ถือว่าอาจจะให้สุ่มเล่นได้แค่ 3,000 หรือ 6,000 เพชรก็ถือว่าเยอะแล้ว นะครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้สุ่มข้ามไปก่อนก็ได้ รอไปลุ้นหลุดตู้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะดูจากแรงที่เขาจัดมาเนี่ย คืออยู่อย่างมากแค่ TA เลยทั้ง3ตัว แม้ว่าชิบะแล้วก็อาซาฮินะจะดูดีนะ แต่ว่าไม่มีก็ยังได้นะ เพราะว่าด่าน challenge เนี่ย เดี๋ยวมันก็มีวนมาให้เรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบอะไร นะครับ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรม Nightmare Frame Event C01 นะครับ ตรงนี้เนี่ย มันก็จะหมดเวลาในวันพรุ่งนี้นะครับ เวลาบ่าย 2:59 เนอะก็วันที่ 16 นะครับ บ่าย 2:59 ของเซิร์ฟเนี่ยแหละนะครับ ก็เหลือเวลาวันสุดท้ายนะ แนะนำว่าควรจะตีให้ครบสัก 10 ล้านนะครับ เพราะว่ามันจะได้หิน ของหิน clan เนอะที่เอาไปแลกได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ high score เนี่ยก็พยายามตีให้ถึง 850,000แต่ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไร เพราะว่าตรงนี้ได้แค่ Geass Coin นะครับ ก็คือเหรียญทองธรรมดานั่นแหละนะแต่ว่าในส่วนของแต้มส่วนตัวเนี่ย ควรจะถึง 10 ล้านนะครับ แล้วก็แต้มรวมของ clan เนี่ย ควรจะถึง 50 ล้านนะครับ เพราะว่ามันจะได้ของรางวัลตรงนี้นะ ที่เป็นตั๋วกาชานะครับ 10 ใบนะ ตรงนี้ของ clan ผมก็เรียบร้อยครบหมดแล้วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจบไปเท่านี้ละกันนะครับ หากใครที่ชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ